สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับ ผมมีรถมานำเสนอคือรถเข้าใหม่เข้าใหม่ๆสดๆร้อนๆวันนี้นะครับแล้วก็เพิ่งเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วก็เพิ่งจัดทรงลงแม็กเสร็จเป็น Isuzu D-Max 4 ประตูปี 2019 นะครับตัว S นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาลูกค้ามาชมรีวิวรอบๆตัวรถก่อนนะครับเบื้องต้นก็จัดทรงไว้สวยๆนะครับ ลงไว้พอดีพอดี โอเคครับจัดทรงไว้อย่างสวยงามนะครับผมมาดูรอบคันและส่วนในของ ฝากระโปรงท้าย ก็จะเป็น ฝา รู้สึกว่าจะเป็นฝาคาร์บอนแท้ครับผมตัวนี้โอเคนะครับผมแม็กไลเนอร์ใส่ใหม่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงไว้สวยแม็กใหม่ๆโอเคสวยงาม เดี๋ยวเปิดดูภายในกันด้วยนะครับ เลขไมล์ถือว่าใช้น้อยนะครับรถปี 19 เลขไมล์อยู่ที่ 63,281 กิโลนะครับหน้าจอตัวนี้ก็ติดตั้งมาใหม่นะครับปกติของ D-Max รุ่นนี้ก็จะเป็น จอเครื่องเสียงวิทยุธรรมดาอันนี้ก็ติดหน้าจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยนะครับ โอเคมีบลูทูธ รับสายผ่าน เชื่อมต่อรับสายโทรศัพท์อะไรได้เรียบร้อยหมดเกียร์6 สปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันที่ห้องเครื่องนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับเครื่อง ตัวนี้ก็คือยังได้เดิมทุกอย่างนะครับได้เดิมก็จะมีเพียงแค่ท่ออินเตอร์เดินท่ออินเตอร์เลสนะครับแล้วก็จะมีอุด EGR เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เดินท่อใหม่ทั้งลำทั้งเส้นนะครับก็คือเดินจาก ออกจากเทอร์โบเลยครับผมตัวนี้Isuzu D-Max 1.9 ปี 2017 ตัว S 4 ประตูขายอยู่เพียงแค่ 379,000 บาทผ่อนประมาณ 6,500 นะครับผมครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบคอยให้คำแนะนำให้บริการแล้วก็จะมีฝ่ายขายคอยติดต่อโทรหาลูกค้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับก็สวัสดีครับ